สวัสดีครับ วันนี้ 12 มกราคม 2567 นะครับ 2 ทุ่ม 52 นาที ตอนนี้โปรแกรมอ่านบัตรประชาชนนะครับ เสร็จแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนตัว GUI เป็น PyQt6 นะครับ เพราะว่าใช้ตัว Delphi เป็น GUI ติดปัญหาตรงที่ compile จาก PY ไปเป็น EXE นะครับ เกิด error หาโมดูลไม่เจอนะครับ แต่ตัวนี้นะครับตัวที่ present อยู่เนี่ยเป็น Qt6 นะ ก็หน้าตาก็พอสมควรใช้ได้นะครับ ในตัวคลาสหลักนะครับของ thaicid Helper นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนเยอะพอสมควร เพิ่มในส่วนของตัว callback นะครับ ในเรื่องของการเกิดเหตุการณ์อะไรในการอ่านข้อมูลนะ ก็จะส่งมาขึ้นแสดงที่ GUI แล้วก็มีเพิ่มในเรื่องของตอนเขียน text file นะครับ ถ้าจะเขียนเองก็สามารถที่จะจับ event นะ หรือส่ง procedure เข้าไป ก็สามารถที่จะเขียนเองได้ ก็มาลองทดสอบนะครับ อ่านบัตรประชาชน ก็จะเห็นว่า 900 กว่า millisec นะครับ ก็ใช้เวลานานมากกว่านะครับ เพราะว่าอาจจะคนละ library นะครับ อาจจะมากน้อยต่างกัน ตัวนี้เป็น PyQt6 นะครับ ตัวล่าสุด แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเหมือนกันนะครับบันทึกข้อความได้ ก็คือจะบันทึกข้อความที่อยู่ที่หน้าจอทั้งหมดนี้นะครับ ลงเป็น text file แล้วก็บันทึกรูปภาพนะครับ ก็คือรูปที่สแกนได้เนี่ย ก็กดสามารถที่จะเลือกโฟลเดอร์นะครับตำแหน่งที่จะไปบันทึกได้เลยว่าจะไปบันทึกที่ไหนนะกดยกเลิกก็ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ ก็อาจจะมีบั๊กนิดหน่อยทำไมถึงเซฟกดยกเลิก อ่ะโอเคครับ บังคับว่าถ้าเลือกไฟล์มาแล้วนะ ถ้าเลือกไฟล์มาแล้ว ก็ต้องเผื่อกรณีที่ไม่เลือกนะ กดยกเลิกมา ค่า file name ก็จะไม่มีค่านะ ค่านี้result มาเป็น array นะ มี 0 กับ 1 0 ก็คือ full file name นะ รวม path มันด้วย แล้วก็ตัวที่2นะเป็นนามสกุล โอเค แก้ประมาณนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองรันต่อนะครับ About ข้างล่างก็เป็นบอก status นะบอกสถานะนะลองอ่านใหม่ มันก็จะเร็วปาดนะจริงๆ อาจจะต้องให้มันอัปเดตหน้าจอใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดู ถ้ากด reset นะครับ ก็สามารถ reset ได้แล้วก็อ่านนะประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวเร็วกว่าเดิมนะครับ 600 กว่า ก็เดี๋ยวจะทำเป็นรายละเอียดแล้วก็ทำเรื่องการสอนนะ ตัว EXE ที่ได้ออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้ 40 50 60 เมกก็แล้วแต่ ไฟล์ UI นะครับ แล้วก็มีไฟล์ CSS หรือ QSS นะครับ ก็เป็นไฟล์ Style Sheet นะ เอาไว้แต่งเลือกฟอนต์ไทย ปุ่มสีอะไรอะไรประมาณนี้ แก้ไขได้หมดเลยนะครับโฟลเดอร์ temp ก็เอาไว้เก็บ text file แล้วก็รูปที่สแกนได้ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้เป็นในโปรแกรมใช้งานนะครับ ก็ติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ